เริ่มแล้ว เอาเลย
เด็กชายในภาพนี้ เขาเติบโตมากับวัยเด็กอันโหดร้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราแฮปทีวีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge ห้ามขำกัน โดยที่เราจะดูรูปหลุดของแต่ละคน
ในวัยเก่ารูปเก่าจนถึง
ในวัยเด็กๆหรือว่าจะเป็น
ที่ผ่านมา
ปัจจุบัน
ไม่จะมีรูปทั้งเก่าทั้งใหม่แบบว่ายังเพิ่งผ่านมาหรืออะไรอย่างงี้ก็รอดูว่าจะมีรูปอะไรบ้างเพราะเรายังไม่รู้
อ๋อ
เพราะว่าพี่หนึ่งเป็นคนเรียงรูปไว้ แล้วก็ถ้าใครขำนะคะ แต่ละตาใครขำก็จะกินมะนาว
ใครขำคนแรกกินมะนาว
ขำคนแรกเหรอ
ใช่ใครขำคนแรกกิน
โอเค
กิน10 ลูกเลยใครขับคนแรก1 2 3 4 5
โอ้โห 10 ลูกมึงว่าเหรอ
7ไม่ต้องเล่นละ
มึงพยายามทำให้ดิวมันเครื่องติดอ่ะมึงจะไม่ต้องแดกมะนาวเลยเว้ย
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะ โดยการที่ไม่ฟังก่อน
นี่กูโดนละ
โดยการที่ทุกคนจะต้องหลับตาก่อนภาพจะเปิดพอภาพเปิดปุ๊บก็ค่อยลืมตา
เดี๋ยวเราจะเลือกรูปนะ
ทำไมกูต้องยิ้มหล่อด้วยวะ
ฟัง
เอาเห็นฟันโดนนะ
โอเค
3 2ไป
ลืมเลยเหรอลืมเลยเหรอลืมเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมันส่งกูได้เลย ดูหน้าตัวเองสิ
โดนโดน
แบบเบอร์
ไอเจนตีโดนก่อนไอเจนตีโดน
ไม่เว้ยคือตอนแรกกูจะไม่ขำแล้วไอ้เหี้ยดิวอยู่ข้างกู กูหลุดเลย
กูก็ไม่คิดว่าลูกกูลูกแรก
หน้าก็แตก
ขึ้นมากู ไม่แล้วกูอ่ะกูไม่เคยเห็นภาพนี้เลยเว้ยกูไม่เคยเห็นภาพนี้
น้ำตาไหลเลย
ไอเจนตีโดน
โดนให้คนแรกใช่ปะ
เอาป่ะ เดี๋ยวต้องกิน ไอ้ตี
ขอบคุณพี่ทิวด้วยเจมส์
อันนึงยัง
เหมือนป้อนลูกกินยา
กินลงไปเลย
ขอบคุณยัง
ขอบคุณครับก่อนเร็วๆขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณแล้ว ครับ
โอเครูปที่สองหลับตา
กูขำเลย
น้ำตากูไหลหมดแล้วเนี่ย
ตาหลับตาหลับตา
หลับตา พร้อม3 2มา
เริ่มแล้ว เอาเริ่มแล้ว
เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เฉยๆนะ
สวยไงกูสวยไง
ไม่เฉยๆชิว
ไปผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
ผ่าน
เขากล้อง
พร้อมพร้อมนะ1 2 3 มองจอมองจอมอง
เพื่ออะไรอ่ะซูมเพื่ออะไรอ่ะ ซูมเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่กล้าลงซูม
ไม่
ก็ยังไม่อะไร
และไอ้รูปนี้แม่งมาทุกคลิปไอ้คลิปที่เรามานั่งอย่างเงี้ยแม่งมาทุกคลิป และรอบนี้เล่นซูมได้เล่นกล้องได้เล่นใหญ่เลย เทคนิคไหน
นี่มึงเอาลิ้นมาเติมฟันที่ไม่พอ
มันโล่งไงมันโล่งไง
โล่งไปหน่อย
อะไรอ่ะเฮฮาประมาณนั้นเนี่ย
กูจำได้
โอ้ยท้องกู
เฮฮาประมาณนะ
สั่งซิกแพค
เอามาเอาลิ้นออกมาก่อนลิ้นออกมาก่อนชิมก่อน
อุ้ยส้มเลย
เงยเงยเงยเดี๋ยวหก
ทุกลูกเลย
อ้าว
หน้าคนกินเปรี้ยวเนี่ยยังแบบ
กลายเป็นรูปแรกเลย
อ่ะ
หลับตา
หลับตาหลับตา ยังโอ้โหวิ่งเลย
เขาดีอ่ะ
อ่ะพร้อมพร้อมอึ๊บอึ๊บอึ๊บหนึ่งสองไป
รอให้เดียว
แพ้จริงเลย คืนกูนั่งขำอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
ก่อน
ตายมารูปตัวเอง ไอ้ห่าส่งเองขับเอง
ไอ้ดิวแพ้ทาง
โถ่ผู้ชมทางบ้าน ไป
ไม่เขาถ่ายรูปนั่งเล่นการ์ดแกมึงทำ
ไปบวช
นี่กี่บอกให้อะไรปัดมือปัดมือ
โอ้ยน้ำตาไหล เหนื่อยว่ะกูปวดท้องหมดแล้วเนี่ย
รูปผมทุกรูปไอ้ทิวตายแหละ
กูกินเปรี้ยวมากเนี่ย
เอามะนาวจริงเนาะ
ภาพเก่าๆไม่ขึ้นมาในหัวกูแล้วกูจะขำ
เออกู
พร้อมนะ3 2มา
เด็กชายในภาพนี้ เขาเติบโตมากับวัยเด็กอันโหดร้ายของโลกใบนี้ วัยเด็กเขาไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นเขาไม่รู้เลยว่า ความสุขนั้นคืออะไร จนเมื่อเขาเจอเพื่อนของเขาที่ยอมรับในตัวเขา ภาพใบนี้ จึงแสดงถึงความสุขที่ล้นปรี่ จากดวงตาของเขา และรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข
ไอ้รูปเดียวเดียวไอ้นี่ไม่
ไอ้เรื่องนี้เนี่ย
ยัง
เลยตีก็รู้ตอนนี้มันอยู่
ไอ้รูปที่แม่งเอามาตัดอ่ะแต่แม่งถ่ายไม่ได้เลย
ไม่แล้วมึงอ่ะ
ไม่กูเกือบหลุดเพราะอะไรฟันห่าง
เรียกว่าวัยเยาว์
โดนละวัคซีนเนี่ย
หนึ่งสองสามอึ๊บ
หลับตาหลับตาหลับตา
ของมัน
หลับตาหลับตา
ไอ้ตัวสั่นไม่หยุดเลยแบบ
แม่งสั่นข้างกูไม่หยุดเลย
เออแล้วเนี่ยตัวกูติดกับแม่งเมื่อกี้แล้วกูขำกูแม่งขำแบบ
ดีนะกูเบี่ยงออกมาจากมันหน่อย
กึ่งกึ่ง
ไม่นั้นกูตาย
หนึ่งสองไป
หล่อจะตาย หล่อจะตาย ใครมาขำกันรูปเราหล่อ แต่ผมน้อยไปไหน
เรียให้ลง
ขำเองเฉย อันนี้เห็นชินตา
เออชินตาคือจะเลี้ยให้ลง จะเลี้ยให้ลง
อะไรมึงเนี่ยอยู่ดีก็โดนอะไรมึงเนี่ย
เอ๊ะเราพูดเองขำเอง
แต่ผมน้อยไปหน่อยเรียบร้อยเลย
เราจะตายแต่ผมน้อยไปหน่อยกูขำ
เอาแค่ขี้ตาด้วยเนี่ย
กูเลย
คิดถึง
นี่มะนาวแล้วขี้เฮ้ย
อย่า
ถูฟันถูฟัน
พอแล้วพอแล้ว
รูปนี้ทำอะไรอยู่ที่เลย3 2ไป
อุ้ยน่ารัก
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน
ใครวะกูนี่หว่า เหมือนเข้าค่ายอะ feel เข้าค่าย
มองสีทิว
ชินละนี่ชินละ
งั้นหลับตาอีกรอบนึง
3 2มา
ทุเรศมากเลย ทุกวัน
นี่สภาพพระรามแปดแล้ว คงเลยขนาดนั้นครับ
มึงขำอ่ะ
ดีกว่าเราก็มา
รู้ตัวรู้ตัว
เรียบร้อย
มึงเนียนเหรอ
อย่างนี้พูดดีกว่ากู
อัง
เกิดใช่ไหม
ใช่แล้ว
แรงเหรอ
อันนี้มาอะไรมาอะไร
3 2ไป
รูปนี้ที่กูบอกมึงอ่ะ ที่กูพูดอ่ะ
กูอยาก ไอ้โบ
เอาชุ่มคอเลยนะมึง
มีว่า
กูยอมสิ
อ๋ออันนี้อะไรนะที่มันทำคลิปอะทำคลิปส่งอาจารย์แล้ว ทำนี่ไปเลย
สวัสดีเช้าที่สดใส อาจารย์ว่าไงบ้าง
อาจารย์
ไอ้ลาตุกเนี่ย
เดี๋ยวไม่ขี้
โทษเป็นไง
เจมออกมากระเซก่อนเพิ่มรสชาติเจม
ขึ้นสมองไง เต็มหน้ากูเลย
แล้วก็จะไปเลยนะคะกับ challenge ห้ามขำของพวกเรานะครับมีใครโดนบ้างยกมือเฮ้ยแต่มันโดนวนกันอยู่เอ้ยมีเจมส์พัดด้วย ก็4คนนะโดนวนกันถ้าเพื่อนชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วย แล้วครั้งหน้านะคะต้องมีเล่นอีกมี EP 2 แน่นอนก็ต้องรอติดตามดูเพราะว่าวันนี้เมย์ไม่มานะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
1 2 3
สวัสดีค่ะพวกเราพีทีวีนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งกันขำ EP ที่2วันนี้นะคะก็จะมีเมย์นะคะที่เข้ามาเพิ่มนะคะแล้วก็พี่ตันใช่แล้วแต่ว่า EP นี้เจมส์พัดก็ไม่อยู่ไม่คบกันสักทีเดี๋ยวมาดูกันว่า EP นี้มันจะขำแล้วก็ลูกมันจะตลกขนาดไหนซึ่งกติกาก็เป็นเหมือนเดิมคือใครที่ขำคนแรกนะคะก็จะได้กินมะนาวไป
ไม่
มีรสดีไหม
รอบนี้เราบีบใส่
มีรสดีป่ะ
บีบสายตาเลยเหรอ
มีรสดีไหม
ไม่
ไม่บีบเดียวนะแม่บีบ
ไม่มีรสดีไม่เล่นด้วยแหละ
ก็เดี๋ยวเราไปรอดูรูปแรกเลยแล้วกัน
หลับตา
ต้องหลับตาก่อนนะคะทุกคน
เราตื่นมา
หลับตาหลับตา
ตื่นมาขำตื่นมาขำยังไงวะเจมส์ตัวคิวตัวเขย่าข้างๆกูเนี่ยกูหลุดขำแน่
นะรูปแรกนะ
1 2 3
ไม่ต้องกินนะ
เมย์ขับแล้วเมย์ขับแล้วกูขับได้
ไม่กูขับว่าอะไรวะ
อะไรกันลูก
ต้องกินมา
กินแน่
นี่มันรูปในตำนานด้วยว่ะ
เกือบแล้วชอบ
กูบอกเลยว่า
มึงทำยังไงวะมันขาวเข้าไปข้างหนึ่ง
หน้าเด็กทำยังไง
ตีโชว์ดิตีโชว์ดิโชว์
ไม่ได้แล้วดิ
หล่อแล้วไงไปหล่อแล้วไง
กินแล้วขึ้นสวรรค์จำได้
กินกลับมาแล้วต่อกินแล้วขึ้นสวรรค์
อร่อยจริงไงอร่อยจริง
กูเชื่อ
อร่อยไหมอร่อย
อร่อยจริง
เชื่อว่าอร่อย
กูไม่อยากรู้เลยว่ากินอะไรเข้าไป
ลงโทษ
กูเลยดิ
บอกกล้องบอกกล้อง
เมย์แพ้นะคะตาแรกตาซีซีเป็นรูปซีอะแพ้
ไม่แค่ sample เฉย
อ๋อ
เอานี่มาเอารสดีมา
กระโค้ง
กระโค้ง
เปรี้ยวแทน
กระโค้ง
เปรี้ยวแทน
อะไรวะ
อะไร
เหมือนกันอยู่วะ
ไม่เมย์อะชอบกิน
ตอนแรกกับตอนนี้เนี่ย
อ้าว
ไปทางชอบไปแล้ว
เอาน้ำปลามา
เอาไอ้นี่ให้มันกิน
ก็ชอบดี
ไอ้หมากที่มันขมๆอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มีคำถามฟันหายไปไหน
หน้าเหมือนแองกี้เบิร์ดเลย
มันคือแวมไพร์เว้ย มันก็เห็นตอนเด็กๆว่าที่เขาเอาไว้คาบ
นี่มันเก่งทัชยะ
เอาเมย์ขาว
อ้าว
นี่มันก็ขาวอ่ะ ไอ้นี่มันก็ขาว
ของเล่นเด็กไง บอกแล้วอย่าฆ่า
อะไรรู้ป่ะ กูนึกถึงอะไรรู้ป่ะซุปค้างคาวที่แม่งเอามาให้ดูตอนแรกๆอ่ะตอนแรกก่อนเป็นโควิดเลย กูเห็นหน้าค้างคาว กูนึกถึง
แบ่งแม่ไปแยกเขี้ยวเลย
มันน้ำนมหลุดหรือยังอ่ะ
มันดูจากตรงนั้นน่าจะหลุดแล้วแหละ
หนึ่งสองสาม
ไอ้กูก็น่าเกลียดมากเลย กูน่าเกลียดมากเลยไอ้เหี้ย เหมือนลิงอุรังตังเลยตัวดำๆ
สี่
ไม่เหมือนลิงจริง
โคตรเหมือนเลย คือตอนนั้นทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเต้นหรือยัง
พวกเรายืนโจ๊ะ
ทำหน้าอะไร
ทำหน้า
เอานะหนึ่งสองสาม
กูจะไม่ขำกูจะผ่านในเกมพัดเนี่ย
กูจำได้ว่าวิกไอเนี่ยยังอยู่
นี่คือก่อนเขาจะหลอก
เธอเคยเป็นสาวสองมาก่อน
ก่อนเจพัดจะมีวันนี้ได้ผ่านอะไรมาเยอะจริง
น้องๆโปรดรู้ไว้
ๆผ่านมาเยอะมาก ไอ้บอลเหรอ
อันนี้บอลกี่ปีที่แล้วอ่ะ
ผีจูออนตอนมาหลอก
ฟันไม่เท่ากันเนี่ย
มูลลี่น้องหัว มูลลี่น้องหัว
ดูมันได้เด็กมัน
ไอ้เจมส์ขำอ่ะ
อ้าว
ไอ้เจมส์ขำอ่ะ
ไอ้มา
เออกูกินก็ได้มา เออกูรู้นะหาคนแดกอยู่
เออรีบน้องเหรอ
พี่ขำไม่ได้ขำเพราะลูกไม่ขำเพราะพี่หนึ่งพูดอ่ะ
ไอเจมส์ทำวีเนียมาไหนเหี้ยฟันเรียงกันเชีย
เป็นไงบ้างเจมส์
ชื่อชุ่มคอฟอร์ดเรนเจอร์
อ่ะหลับตาทุกคนหลับตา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 หนึ่งสองสาม
ไอ้ปั้นเนี่ย
จริง
ใช่เหรอ คนอเมริกาเลย
เคยทำอะไรกันด้วย
มึงไม่ได้ทำ
กูอึ้งคือมึงคือใครกูอึ้งคือมึงคือใคร
จริงอีอ่ะกูเปิดออกมากูงงก่อนเลยใครวะกี่กูจะบอกว่าเป็นกูมันก็เอ๊ะ
ไม่กูก็บอกอยู่ไงว่ามันคือไอ้ปั้นไงในเวอร์ชันพี่หนึ่ง
วันนี้
จริงปะ
ไม่
พี่หนึ่งเหรอ
ไม่ใช่
กูมาเอาหน้ากูไปรวมกับโรนัลโดแล้วใส่หนวดกูเลยหน้ากลายเป็นอย่างเงี้ย
เพื่อนมึงนี่คนไหนใน insert ภาพขึ้นได้ไหม
ทั้งกลุ่มก็บอกว่าทั้งกลุ่ม
คือพอถ่ายเสร็จนี่อยู่อย่างนี้เลยปะ
อย่าไปเดินแถวไหน
ไม่จริงๆมันมีหลายแบบเลยเว้ยแต่อันนี้น่าจะนี่สุดแล้ว
หรือพี่เอาไก่ตบจากอะไร
Song for the broken hearted.
ไก่ คือถ้าไม่ได้จับอยู่แล้วมึงพูดอย่างนั้นกูหลุดละ
ข้าวหมกไก่
แล้วบอกว่าคนที่ดังๆใน TikTok
หลับตาหลับตาหลับตาเอานะสามสองหนึ่งไอ้เหี้ย
แต่บอกว่าที่มึงบอกว่าเขียนอะไรอ่ะ
ไอ้คิวผู้แข็งแกร่ง
ลงมาก่อนเลย
แป้งโยคีนี่ไอ้คิวมันใช้ทางเกม
แข็งแกร่ง
แป้งโยคีนี่แป้งแค่
มึงแต่ตามมึงจริงเหรอตามมึงตีจริงขีดอย่างเงี้ย
กินแล้ว
ก็หนูบอกแล้วว่ามันจะขำเฉพาะรูปที่ตัวเองส่งไง
แต่ก่อนมาหน้านี้มันก็หานะ
กิน
หรือหน้า
มาแข็งซะด้วย
ถ้าลิ้นเป็นแผลอยู่นี่กูร้องไห้
พริกโป่อะ
ตอนนั้นเรียนได้แค่อย่างเดียวใช่ไหม
โอเค
ผมมาด้วยปะ
อ่ะทุกคนเตรียมพร้อมนะหลับตาพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
พวกมึงไม่ต้องกลัวไอ้ดิวเครื่องติดแล้ว ไอ้ดิวเครื่องติดพวกมึงไม่ต้องกลัวแล้ว
เรียบร้
มึงมันตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
อย เจอน้องเปียเข้าไปเป็นไงมึงจัด
กูมีความอดทนที่นะให้แม่ถักเปียเยอะขนาดนั้นได้ไงกูมีคำถาม
เออดู
ปากกูเหมือนในติมลิ้นหมา
เฮ้ย ดูดิมะนาวใส่อะไรไป
จูหมา
ไอซีแอลหั่นอะไรใส่ลงไป
แต่ไม่เนี่ย
ไม่เกี่ยว
ซีมึงยำเพราะมันน้ำมะนาวเหรอ
ไม่ ลิ้นมันเหมือนไอติมจู่หมา มึงแย่มากอะ
อ๋อนั่นลิ้นเหรอ
ตอนภาพกูก็แย่เหมือนเนี้ย ไม่ต้องกลัวหรอก
มึงดูรูปผมกูดิ
กูแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปยืน
เรียนกันเราก็ตากแดดอีดอก
เฟรม ไม่เฟรมหลังคือเป็นสีส้มเลยตัวดำเปี๋
เม มีเชื้อสายแอฟริกาเหรอ
เฮ้ย
เออแล้วถักเปียแบบว่า
ชาววากันดาอย่างเงี้ยเหรอ
ถักเปีย
เมอยู่วากันดาเหรอ
ชาววากันดาเฮ้ย โอ้ย
มีคำถามทำไมไม่รีทัชรูป
เฮ้ยเมเราทำอย่างนี้เมทำอย่างนี้ นี่เนาะ
กินแล้วกินแล้ว
แล้วเจาะ ถ่ายรูปผมให้แม่หน่อย
เอ้ยดูหน้ามัน โอ้ยมันจับเลยเหรอ
ตอนแรกนึกว่ารูปชูรี
ไม่ขำแล้วเหรอ
มันแย่มากอ่ะคือดีที่สุดก็คือว่าน่าจะเป็นเปียที่แม่กูถักให้
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการกั้นแขน EP ที่2ของพวกเรานะคะเป็น
กั้นอะไรนะ
กั้นแขน
โอเค
กันเขียว
ภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่น
กั้นแขน EP ที่2ของเราเป็นไงบ้างใครโดนบ้างใครโดนบ้าง
ใช่
ก็โดนไปสอง
กูโดนไปสองรอบ ฉันโดนสองอุ้ยเราเบิ้ลกันหมดเลยนี่หว่าสงสัยอร่อยจัด
ไม่มีไอซีคนเดียวที่ไม่เบิ้ล
มึงก็คนหนึ่งใช่ไหม
ไม่โดน
อ้าวไม่โดนเหรอ
ฉันโดน
กูเก่ง
คือมึงหน้าไอซีนอ่ะกูบอกว่า
อ้าว
Angry Bird ใช่ป่ะกูก็คิดถึง Angry Bird พอกูดูหน้ามันที่เหมือนซุปค้างคาวจริง มึงเคยเห็นซุปค้างคาวใช่ป่ะที่ก่อนโควิดจะมาแล้วมันมีแบบภาพแบบออกเมย์จำได้ว่ารูปไอเจมรูปนั้นนะไอคิวอะเคยเอามาลงเฟซเว้ย
ไม่กูตั้งโปรด้วยวันนั้นกูตั้งโปรไฟล์ด้วยรูปนั้นนะ
ไอคิวมัน
แล้ววันนี้กล้าตั้งไหม
ฮะ
ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
วันนี้ตั้งไหม
subscribe กับพวกเราด้วยนะคะมันจะมี
ใช่แล้ว
EP ที่3อีกไหมแบบว่าเดี๋ยวเราให้เขาไปตามขุดรูปเรา
คอมเมนต์
อ่า
อ๋ออย่าบอกนะว่าให้ใครขุด
ยังมีอีก
ให้ก็รู้อยู่ ให้เดี๋ยวก็ต้องมีคนไปขุดรูปเราอยู่แล้วแหละทุกคนก็รอติดตามดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย